สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ One Day with me นะคะ ก็จริงๆวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นวันหยุดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานอะเพลง เพิ่งถ่ายละครแล้วก็ ได้พักวันนี้นะคะ จริงตอนแรกเมื่อเช้าอะเพลงจะ ลุกไป วิ่งแต่คือ ไม่ไหวอะคือเหนื่อยมากก็เลยไม่อยาก ฝืนร่างกายตัวเอง วันนี้ก็เดี๋ยวจะออกไป กินข้าวนะคะ แล้วก็ ไปซื้อของเตรียมไปเชียงรายพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีไปเชียงรายเที่ยงยี่สิบสามแล้ว แต่ เริ่มวันได้ช้ามาก กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เพลงก็กินข้าวอกไก่ไป แล้วก็มีซีซ่าสลัด แล้วก็มีน้ำผักเนาะ แต่ว่ากินไม่หมดอะคือแบบเขาให้มาเยอะมาก แล้วก็คือราคาไม่แพงเลย เมื่อกี้ที่เพลงกินไป คือประมาณสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ ซึ่งก็ถือว่ายังโอเคนะ แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวเพลงจะไปซื้อของที่ห้างนะคะ จะรีบไปซื้อของ เพราะว่ารู้สึกว่า วันนี้เราเริ่มวันช้ามาก แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย น่ารักไหม น่ารักดีอ่ะ กลับมาบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะพัสดุที่สั่งมาแบบ เยอะมากให้ดู อ๋อ เมื่อกี้เพลงไป เอ่อห้างมาใช่ไหม ได้ Uniqlo มาเดี๋ยวแกะให้ดูเลย ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ว่าอินกับแบบสีเบจสีครีมมาก ซื้อของ Uniqlo มา สวยดี เป็นสีแบบนี้ เพลงซื้อมาไซส์ S นะคะ แล้ว ตัวละสามร้อยเก้าสิบแก น่ารักอะ ต่อไปก็มีแค่เสื้อยืดปกตินะคะ เป็นสีขาวกับ สีน้ำตาลเข้มๆ แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อ เอส ดี card มานะคะ เพราะว่าจะมาถ่าย YouTube ให้ทุกคนดูนะคะ อย่าลืมดูนะคลิปเชียงราย นี่ไปซื้อมาพร้อม พร้อมทำงานเวอร์ มาที่พัสดุชิ้นแรกของเรา คือ ตอน สามจุดสาม คือเสียตังค์ไปเยอะมากกับ การซื้อของ อันนี้นะคะจะเป็นรองเท้าแตะอันนี้น่ารักมาก คือจริงๆอ่ะเห็น หลายทีแล้ว แล้วก็แบบ เอาดีไหมเอาดีไหมสุดท้ายก็คือ ได้มาแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะใน ไอ จี ชิ้นต่อไปสั่งอะไรมานะ อ๋อ เป็นเคสโทรศัพท์ ถ้าจากที่ทุกคนเคยถามนะ เพลงสั่งเคสโทรศัพท์มา ที่ไหนใช้อะไรของอะไรนะคะ เพลงสั่งจากใน Lazada นะคะ เนี่ย แล้วเขาก็จะมีฟิล์มคือแบบทำดีอะร้านเนี้ย นี่จะเป็นแบบนี้เป็นกำมะหยี่แบบนี้นะคะ สั่งมาจากใน Lazada นะ ทุกคนลอง search ได้นะคะว่าเคสซิลิโคน iPhone ขึ้นเลย ต่อไปเป็นชุดออกกำลังกายอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น biker short อย่างนี้นะคะ นี่สั่งมาจากใน ไอ จี เดี๋ยวต้องลองใส่ว่าเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วอะเพลงจะมีแบบส่วนมากเนี่ย ก็ถ้าที่เพลงใส่ก็จะเป็นเลกกิ้งขายาวนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นขาสั้น สั่งมาเป็นเซต ยังไม่เคยมีชุดออกกำลังกายสีดำก็เลยสั่งเป็นเซตมาแบบนี้นะคะ น่ารัก ต่อไปอะไรอ่ะ โอ้ยเป็นเสื้อ นี่มันน่ารักอ่ะ ดู ช่วงนี้อินกับสีเบจเห็นไหมบอกแบบ ก็จะใส่นี่ แบบ detail น่ารักมาก อันนี้เพลงสั่งมาจากใน ไอ จี เหมือนกันนะคะ ชื่อว่าร้าน Knit Circle นะคะ สวยงาม ต่อไปก็จะน่าจะเป็นสาย Apple Watch อ๋อ ไม่ใช่สาย Apple Watch อันนี้จะเป็นเอ่อที่กรีดตานะคะ สีน้ำตาลของเมลินของเมลินดา ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอะไรอีก เยอะมากงง อ๋อ ต่อไปจะเป็นต่างหูนะคะ ของร้านลินดานะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ จะเป็นเพชรๆแบบเนี้ย เนี่ย คือมันแบบเล็กๆอ่ะ ไม่ ไม่ชอบใส่แบบอันใหญ่ๆอ่ะ น่ารักปะ
เชฟก็มีประสบการณ์ด้านอาหาร แล้วก็ซูชิมานานกว่า ยี่สิบห้า ปลาหน้าวัวค่ะ ด้านบน